ต่อ อี พี แปด นะคะ ก็คือหลังจากที่เพื่อนเพื่อนมารับหลีออกจากบ้านหลังนั้นแล้วใช่ไหมคะหลีก็ไปพักกระเป๋าที่บ้านแม่เดือนกับพี่หวาน เป็นคนที่มีบุญคุณกับหลีมาก ไปพักกระเป๋ากับพี่เขาก่อน เอ่อประมาณรู้สึกจะสี่วันประมาณสี่วันที่หลีไปอยู่กับพี่เขา เอ่อพอตอนแรกที่หลีไปอยู่กับเขาสองวันแรก มีพี่มาทำน้ำมนต์ให้ เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าย้อนหลังนะคะ เพราะว่าเขารู้กันแล้วว่าข้างในมันไม่ใช่มันไม่สะอาด เขาเลยทำน้ำมนต์ให้หลีอาบแต่ในขณะที่ทำน้ำมนต์ก็คือบทสวดมนต์ของเรานี่แหละแล้วหลีก็ได้นั่งสวดมนต์กับเขาด้วยสวดมนต์เพื่อทำน้ำมนต์ให้ให้หลีเนี่ยได้อาบแล้วหลีอาบตอนประมาณ สี่ห้าทุ่ม ได้อาบน้ำมนต์ตอนประมาณสี่ห้าทุ่มพอหลีอาบน้ำมนต์เสร็จก็อาบน้ำอะไรก็ว่าไปก็ใช้ชีวิตปกติ แล้วหลีก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันชอบมีการมีอะไรมาเฉลยให้หลีตลอด หลีได้คลิปเสียงคลิปเสียงหนึ่ง แล้วคลิปเสียงนั้นคือคลิปที่ณวันที่หลีอาบอาบอาบน้ำมนต์อยู่ ของที่มันอยู่ในร่างกายหลีเนี่ย มันตีกับเขาตีกับ บี สอง แล้ว บี สอง นอนร้องทุรนทุราย แล้วเขาบอกว่ามีคนทำของใส่เขา แต่หลีรู้แล้วกับพี่ในกลุ่มว่าไม่ใช่ เรากำลังอาบของที่มันสกปรกที่มันอยู่ในตัวเราที่เขาทำอะไรไม่รู้แล้วมันอยู่ในเราเนี่ยออกไปแล้วของนั้นอะ มันกลับไปอยู่ที่เขากลับไปเล่นงานเขา มันดูเหมือนนิทานนิดนึงแต่ มันมีหลักฐานมีพยาน อืมตรงนี้ พอเสร็จปุ๊บอันนี้คือเรื่องที่เรารู้แล้วว่าอีกเรื่องนึงว่าของมันไม่สะอาดใช่ไหมคะ หลีก็ย้อนไปช่วงที่หลีอยู่กับเขา มันมีสามเรื่องที่เรารู้สึกว่า มันดูไม่ มันดูไม่ค่อย ปกติเท่าไหร่ อันแรกเนี่ย ตาค่ะ ตาข้างซ้าย หลีมาสังเกตตัวเองในช่วงที่เดือนที่สี่ว่าทำไมแบบ ทำไมเวลาเรามองกระจกปกติเนี่ยจะไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวเวลาอยู่กับเขา แล้วเวลาอาบน้ำเนี่ยเรามองกระจกอะทำไมตาข้างซ้ายเราอะ มันไม่มีแวว มันไม่มีแววมันเหมือนกับคนที่ใส่คอนแทคเลนส์แล้วตามันด้านๆอะข้างซ้ายข้างเดียวนะ ตอนแรกอะหลีก็เข้าใจว่าแบบเอ๊ะหรือว่าเราเครียดหรือเปล่าเราไม่สบายใจหรอแต่ทำไมปกติเราก็ไม่เคยเป็นแต่ตาเราทำไมมันไม่มีแววข้างหนึ่ง แล้วสังเกตหลายวันมาก สังเกตหลายวันมันก็แบบ แต่มันหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไม อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แล้วตาเรื่องตาเนี่ย มันก็มาได้คำตอบหลังจากเราอาบน้ำมนต์ คือแววตามันกลับมาหลังจากที่หลีได้อาบน้ำมนต์ แล้วหลีไปอยู่กับเขา ผมหลีอะเส้นผมเนี่ยผมผมเราเนี่ยปกติอะมันก็ไม่ได้แข็งกระด้างมันก็ก็คือผมปกติอะไรแบบเนี้ยค่ะเนี่ยมันก็ปกติมันไม่ได้แข็งมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เหมือนเส้นขนไม้กวาดอะ แต่หลีไปอยู่กับเขาอะหลีก็แบบเอ๊ะทำไมผมเรามันแข็งมาก แข็งเหมือนไม้กวาดเลยไม้กวาดกวาดบ้านเลยทำไมมันแข็งขนาดนั้นมันกระด้างขนาดนั้น หลีก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าหลีใช้ยาสระผมสมุนไพรแต่ก็แบบเอ๊ะเราก็เคยใช้นะมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ มันก็แบบ จะเปลี่ยนยี่ห้อมันก็ไม่ใช่มันก็ยังแบบกระด้างเหมือนเดิม แล้วมีอยู่วันหนึ่งที่ เจ้าลัทธิไปเดินห้าง แล้วหลีได้ไปด้วยหลีก็เลยบอกเขาว่าหลีขอแวะ Oriental Princess หลีขอซื้อยาสระผมที่หลีเคยใช้ ก่อนที่จะมาใช้สมุนไพรตัวเนี้ย ก่อนนานนะไม่ใช่ว่าแป๊บเดียวนะคือก่อนก็คือนานเหมือนกันแล้วหลีเคยใช้แล้วมันก็ work อ่าหลีก็เลยขอเขาขอเข้าไปซื้อยาสระผมทรีทเมนต์ เพื่อเอามาทดสอบว่าไอ้ที่ผมหลีเนี่ยที่มันที่มันกลายเป็นขนไม้กวาดเนี่ยมันเกิดจากอะไร ยาสระผมสมุนไพรหรือเปล่าซึ่งเราก็เคยใช้อยู่แล้วอืม หลีก็ใช้ใช้ไปจนแบบเกือบครึ่งขวดใช้ไปเกือบครึ่งขวดสระเป็นคนสระผมทุกวันค่ะ ใช้ไปเกือบครึ่งขวด มันก็ไม่หายจะหมักผมแบบทรีทเมนต์มันก็ไม่หายมันแข็งเป็นขนไม้กวาดเลยเราก็เลยหาคำตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไร คำตอบมันก็มาเฉลยอีกหลังจากอาบน้ำมนต์ แล้วเราก็จะเออผมมันก็หายแล้วเนอะมันก็ไม่ได้แข็งกระด้างอะไรเหมือนตอนที่เราอยู่กับเขา แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือปจดมันหาย ปกติเนี่ยคือมันก็มาปกติของมัน ทุกเดือนอยู่แล้วถึงหลีจะแก่แต่ว่ามันก็ยังไม่หมดนะเออแล้วทีเนี้ย อ่าพอเราไปอยู่กับเขาอะ มันหายไปเลยค่ะสี่เดือนมันไม่มีเลยแล้วสองเดือนที่หลีไปอยู่กับเขาตอนนั้นเนี่ย มันก็มีเหตุการณ์ที่เหมือนเรานั่งคุยกันแล้ว มันโยงเข้าเรื่องนี้ เขาบอกว่าเขาเป็นคนทำให้มันหาย ตอนนั้นเนี่ยหลีหลีรู้สึกไม่ดีแล้วว่าแบบคือเราก็คิดทางหลักวิทยาศาสตร์นะว่าแบบเฮ้ยเรายังไม่ใช่วัยยังไม่ใช่วัยทองแล้วมันหายไปแบบนี้มันจะมีผลอะไรกับร่างกายของเราหรือเปล่าแต่เขาให้เหตุผลว่ามันก็ดีแล้วไม่ใช่หรอเวลาเดินทางไปไหนมาไหนมันจะได้สะดวก แต่เราเครียดนะเรารู้สึกว่ามันไม่ work เพราะว่ามันไม่ใช่ธรรมชาติของมัน อืม พอเสร็จหลังจากออกจากเขาเนี่ยที่หลีไปอยู่วัดอะ พอออกไปอยู่วัดได้แค่สี่ห้าวัน มันกลับมาเป็นปกติคือทุกอย่างกลับมาเป็นปกติหมดทั้งผม ลูกตาหรือปจดหรืออะไรแบบคือร่างกายเรากลับมาเป็นปกติไม่มีอะไรที่ตอนที่เราเหมือนไปอยู่กับเขาเลย อันนี้คือแบบมันก็หาเหตุผลไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมแต่หลีรู้สึกว่าถ้าเขาทำแบบนี้ได้อะ มันต้องเป็น คุณไสยมนต์ดำตามไพ่ที่หลีเปิดหรือพี่ๆพระพระเปิดให้คือคำตอบมันอยู่ในนั้นเลยเดี๋ยวมาฟัง อี พี ต่อไปนะคะ